ผมรู้แล้วหนวดดำใช้มีดกรีดหนวดขาวแล้วผลกุระกุระมาได้เอออันนี้ประเด็นประเด็นนี้ผมเพิ่งทำวิดีโอไปใช่ไหมมันยังไม่รู้เลยครับว่าทำไงตอนที่ชิงพลังผลหนวดขาวอะเพราะว่าพอหนวดดำพวกกลุ่มหนวดดำมันยิงหนวดขาวใช่ป่ะแล้วพอหนวดขาวตายปุ๊บ ก็เอาผ้ามาคลุมไว้แล้วหนวดดำเข้าไปทำอะไรก็ไม่รู้แล้วออกมาอีกทีนึงก็ได้พลังมาแล้วหนวดขาวมันเก่งนะครับในการ์ตูนน่ะมันไม่ได้กระโปกนะในเกมทำแบบเฉยๆเลยซึ่งหนวดขาวถึงจะโผล่มาช่วงก่อน time skip แล้วก็เสียชีวิตก็เถอะแล้วก็โดนเล่นยับในมารีนฟอร์ดอะแต่แต่อย่าลืมนะครับว่ามันแก่แล้วอะซึ่งสภาพมันก็ป่วยด้วยอะซึ่งถ้าไปสู้กับตอนหนุ่มๆอะยังไงน่าจะสู้ยากครับมันโหดแน่นอนนะหนวดขาวอะสู้กับโรเจอร์สูสีขนาดนั้นอะทำไมหนวดขาวหนุ่มไม่เป็น อี เอ็กซ์ ใช่ครับผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมนั่นสิคุณสุภวิทย์สวัสดีครับใช้ความมืดดูดอืมอันนี้ก็ไม่รู้อะเพราะว่าหนวดดำอะที่ผมพูดไปในวิดีโออะก็คืองานอดิเรกอะถ้าพูดไม่ชัดอันนี้ขออภัยมันออกเสียงไม่ได้จริงปากขยับยากเอ่อหนวดดำมันมีงานอดิเรกชอบเอ่อเล่นพนันแล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ใช่ปะหนวดดำเลยอาจจะไปรู้อะไรมาเกี่ยวกับความลับของผลยามิยามิก็ได้นะหรือไม่ก็รู้ว่าผลปีศาจเนี่ยมันโอนถ่ายกันได้อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับก็แค่คาดเดาไปคิดว่าหนวดดำไปอ่านหนังสือผลปีศาจมาเลยกินสองผลได้เอ่อไอ้หนังสือผลปีศาจมันเป็นแบบสารานุกรมเกี่ยวกับผลปีศาจอ่ะก็ไม่รู้ว่ามีข้อมูลเขียนไว้ไหมว่ามันแบบโอนพลังได้แล้วก็คนนึงจะกินสองผลได้เพราะมันเกี่ยวข้องกับเอ่อหนวดดำที่ว่าร่างกายมันไม่ปกติไม่เหมือนชาวบ้านด้วยเพราะว่ามันตั้งแต่เกิดมายังไม่ได้นอนเลยนี่ใช่ไหมหนวดดำอ่ะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าหนวดดำมันมีอะไรแบบโกงขนาดไหนใช่ไหมร่างกายมันอาจจะเอาผลไม้ไปจ่อหนวดขาวตอนหนวดขาวใกล้ตายอืมก็ไม่แน่นะเพราะว่าก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าไอตอนสไมลี่ใช่ไหมที่พังอาสะที่ว่ามันสลายตัวไปเป็นแก๊สใช่ป่ะใช่ไหมแล้วไอแอปเปิลที่วางอยู่บนรถเลื่อนแถวนั้นก็กลายเป็นผลปีศาจแทนก็มีสิทธิ์นะครับไม่แน่ไม่แน่ แต่แต่มันก็ไม่รู้อยู่ดีอะว่ามันจะต้องอ๋อเออไม่แน่นะมันมัน combo อันนี้ด้วยนะนี่ผมเพิ่งนึกได้เพราะกลุ่มหนวดดำอะด็อก Q อะรู้จักด็อก Q ใช่ป่ะที่เป็นหมออะที่ขี่ม้าสตองเกอร์ชื่อสตองเกอร์ที่ป่วยตลอดเวลามันพกแอปเปิลไว้ตลอดเวลาใช่ไหมในตะกร้ามันก็อาจจะแอปเปิลน่ะให้หนวดดำเอ๊ะให้หนวดดำไว้แล้วก็เอาไปอยู่ใกล้ๆคนที่ตายแล้วที่มีพลังผลปีศาจแล้วแอปเปิลก็เปลี่ยนเป็นผลปีศาจแล้วมันก็แอบกินงี้ป่ะเป็นไปได้ป่ะ combo เนี่ย combo ล่าพลังหนวดดำอะ <laughs> เอาอยู่นะเพราะมันพกแอปเปิลไว้ตลอดอะเพราะว่าด็อก Q มันชอบกินแอปเปิลอะเฮ้ยน่าสนใจว่ะทำคลิปดีป่ะทำคลิปทำคลิป <laughs> ประเด็นหนวดดำชิงพลังผลปีศาจได้ยังไงโดนด่ายับเพราะว่ามั่ว <laughs> ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมเดานะเออน่าสนใจว่ะหนวดดำมันเอาผลไม้รวมทุกชนิดเข้าไปในผ้าคลุมแล้วมันก็ฆ่าแล้วผลปีศาจก็ไปสิงในผลไม้เหมือนสไมลี่เออมีสิทธิ์ป่ะไอ้ด็อก Q มันด็อก Q มันพกแอปเปิลตลอดเวลาแอปเปิลระเบิดอะแต่บางลูกก็กินได้ไงใช่ไหมหนวดดำดูเหมือนโจรสลัดสุดแล้วใช่ใช่มันก็มันดูแบบเอ่ออะไรนะซกมกแล้วก็ดูเถื่อนดูดิบนั่นแหละหนวดดำมันดีดดีดครับเลยไม่นอนเออใช่ใช่อาจใช้ความสามารถของผลยามิยามิก็ได้ ก็เป็นไปได้ครับทำไมมันต้องเอาผ้ามาคลุม อันนี้ไม่รู้ครับ มันอาจจะแบบกันคนอื่นแบบเลียนแบบก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันอะหนวดดำน่าจะดื่มเลือดก่อนที่เซลล์ทุกส่วนจะตายเหรอมันดูโหดไปวะแต่ก็ไม่แน่นะใช่ไหมก็ไม่แน่เหมือนกัน ได้แต่เดาครับอันนี้ คิดว่าคนที่กินผลแล้วตายพลังผลน่าจะหาผลไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อเข้าไปสิงผลไม้นะครับถ้าถ้าอิงจากตอนสไมลี่อ่ะก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะใช่ไหมเพราะว่าผลปีศาจมันผลเดียวกันน่ะจะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันสองผลไม่ได้ แบบตอนเอสตายอย่างงี้ใช่ป่ะก็จะมีผลไฟเกิดขึ้นมาใหม่ แต่ว่าตอนที่เอสยังมีชีวิตอยู่เงี้ยก็จะไม่มีผลไฟเกิดขึ้นมา ก็ต้องรอให้ผู้ใช้คนเก่าตายก่อน ผลไฟลูกใหม่ถึงจะเกิดมาได้ ถูกป่ะแต่เงื่อนไขเงื่อนไขแบบว่าจะไปเกิดที่ผลไม้ไหนนี่ก็ยังไม่มีป่ะยังไม่มีแบบชัดเจน บางทีหนวดดำที่มียอมที่ไม่ยอมนอนอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าไม่นอนได้กินผลปีศาจสองผลได้ มันตั้งแต่เด็กๆแล้วครับที่มันไม่ยอมนอนอ่ะหนวดดำอ่ะตอนเด็กเลยอ่ะตั้งแต่เด็กแล้วตอนที่ยังไม่มีพลังผลปีศาจเลย อันนี้ก็เป็นปริศนาของวันพีซอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เอาผ้าคลุมเพราะไม่อยากให้ไปสิงผลไม้อื่นหรือเปล่า ผลไม้อื่นหรือเปล่าครับ อืมไม่รู้อ่ะหมายถึงมันกันไม่ให้ผลไม้ออกไปอ่ะไม่รู้แฮะนี่ เห็นเขาบอกว่าจอยบอยจะถูกเปิดแล้วว่าเป็นใครจริงป่ะครับ ก็รู้แค่ว่าเป็นเพื่อนกับสุนิชาเป็นพวกพ้องอ่ะ แต่เป็นใครนี่ยังไม่รู้เลยครับ น่าจะเป็นตัวละครหน้าใหม่เลยอ่ะ คิดว่างั้นปะไม่น่าใช่คนที่เคยโผล่มาแล้วปะวันพีซหลังจากจบภาคโอนิงาชิมะจะเป็นภาคอะไรต่อครับลูฟี่จะมีค่าหัวเท่าไหร่ จะเป็นจักรพรรดิแทนไคโดไหม อนาคตกลุ่มหมวกฟางจะมีลูกเรือทั้งหมดเท่าไหร่ หรือจะไปขอพรจากเทพมังกรเพื่อขอพรว่าวันพีซอยู่ที่ไหน อ่า ทีละคำถามนะครับ ซึ่งผมก็ตอบไปมันก็เป็นแค่การคาดเดานะ เพราะว่าคำถาม อันนี้ถามยากทุกอันเลย อ่า หลังจบภาคโอนี้ผมเชียร์ อันนี้ผมเชียร์ส่วนตัวนะ ให้เป็นภาคภาคเอ่อเอลบัฟอะเกาะคนยักษ์ผมเชียร์ ซึ่งจริงๆแล้วจะไปต่อภาคไหนก็ยังไม่รู้ครับลูฟี่ค่าหัวเท่าไหร่เออถ้าสมมุติว่าชนะไคโดได้นะ จากพันห้าก็น่าจะบวกไปเป็นสักสามพันนะสามพันล้านนะ ถ้าให้เดาประมาณนั้น จะเป็นจักรพรรดิเลยไหมอันนี้ ถ้าจะเป็นจักรพรรดิมันต้องแบบว่ากุมอำนาจในท้องทะเลดิ แต่ลูฟี่มันไม่ได้สนใจอ่ะ มันแค่อยากมีอิสระใช่ปะก็อาจจะไม่ ก็อาจจะเรียกว่าจักรพรรดิลูฟี่ก็ได้นะ แต่ว่าก็เข้าปากอยู่นะ ไม่รู้แฮะอันนี้ตอบยาก แล้วกลุ่มหมวกฟางจะมีลูกเรือทั้งหมดกี่คนใช่ปะก็น่าจะประมาณนี้แหละครับสิบนิดๆอ่ะผมว่าไม่น่าจะเกินนี้ป่ะ คงไม่ได้แบบว่ามีพวกแบบเป็นหลักร้อยอ่ะ ไม่งั้นก็เรือหลายลำอ่ะ คงมีแค่ลำเดียวแล้วก็หลักสิบแหละ เพราะว่ามีกองเรือหมวกฟางอยู่แล้วอะพวกบาโทโลมิโอ คาเวนดิช พวกไซอะไรพวกเนี้ยประมาณนั้นฮะ ส่วนขอพรเทพมังกรคงไม่ ส่วนวันพีซอยู่ที่ไหนก็ตอนล่าสุดเลยในมังงะหนึ่งพันสี่สิบอะก็ไอ้บิ๊กมัมก็มีพูดไว้ว่าหรือวันพีซมันจะอยู่ที่วาโนะคุนิด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ยังไม่เปิดเผย ส่วนอยู่ที่ไหนจริงๆ อันนี้ก็ไม่รู้ครับ ต้องหา Road Poneglyph สี่ก้อน แล้วก็มาหา location หาในแผนที่เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับรองเท้าลูฟี่เทพสุดแล้วครับ ไม่พังสักทีใช่ไหมอีแตะใช่ไหมลูฟี่สู้กับกระบองไคโดได้อะยังเดือดอะเคลือบฮาคิราชันด้วยรองเท้าแตะ แต่ผู้ใช้คนเก่าของผลยามิยามินี่ก็น่าสนใจนะว่าจะใช่ไอ้ อ่าใครนะล็อกดีซีเบคใช่ป่ะก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะเพราะว่าตอนที่ไอหัวหน้าหน่วยที่สี่ของหนวดขาวไปเจออะซัดอะแสดงว่าอาจจะเคยมีคนเป็นเจ้าของพลังคนเก่าก็ได้มั้งใช่ไหมถ้าให้เดาผมว่าหนวดดำน่าจะได้กินผลที่สามหรือเปล่าครับเพราะว่าจะได้เฉลยวิธีชิงผลปีศาจอาจจะใช่นะก็ตอนนี้มีพารามิเซียกับโลเกียแล้วใช่ไหมถ้าผลที่สามเป็นโซออนก็ครบเลยสามผลสามแบบก็น่าจะโกงจัดอะถูกป่ะน่าจะเข้ากับธีมธีมแบบล่าพลังของหนวดดำอยู่สิบคนครับลูฟี่พูดไว้ตอนต้นอืมแต่ตอนนี้ก็น่าน่าจะได้เกินแล้วแหละถ้ายามาโตะกับแครอทขึ้นเรือด้วยนะ ทอปะทะเอนิวใครชนะครับ <laughs> ทอเอนิวสายฟ้าทั้งคู่ใช่ปะใครชนะ <laughs> คนละสเกลกันเลยดิใช่ปะ ไม่รู้อ่ะเสมอไปเสมอแล้วกันคิดว่าศัตรูของจอยบอยจะมีคนอื่นอีกนอกจากรัฐบาลโลกอืมก็อาจจะใช่มั้ง อืมไม่รู้อ่ะ <laughs> อันนี้ไม่รู้อ่ะมันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรให้แบบ เอามาพูดเยอะเท่าไหร่อ่ะได้แค่เดา แต่เอาเป็นว่าก็น่าจะเป็นพวกรัฐบาลโลกนั่นแหละหนึ่งในศัตรูของจอยบอยหรือไม่แน่นะจอยบอยอาจจะเป็นพวกรัฐบาลโลกตอนแรกแล้วก็หักหลังก็ได้เปล่าอาจจะแบบแนวแนวคิดไม่ถูกกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกลายเป็นฝั่งของคนที่สร้างโคเรกีขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ว่าไปเดาไปเรื่อย